จับประเด็นได้ก็ก็ก็คงจะ ยิ้ม สุดท้ายกลับมาพลังงานบริสุทธิ์คือทีเนี้ย เดิมมันไม่เป็นอะไรไม่เป็นสรรพสิ่งไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับ กลับไปข้างหนึ่งทีเนี้ยเป็นทุกสรรพสิ่งอะไรบ้าง เป็นทั้งสิ่งที่มีชีวิตแล้วก็ไม่มีชีวิต ทั้งมีชีวิตและไม่มีชีวิต สามสิบเอ็ดมีคอ สองห้า หก ห้านะคือวันที่วันนี้เนาะเอาละ อ่าเปิดตำราให้ สรรพสิ่ง ทั้งสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิต พอว่าเรามาเป็นชีวิตทีเนี่ย ชีวิตคืออะไรอีกทีเนี่ย มันต่อด้วยนะคืออะไร มันเกิดได้อย่างไรอีกนะชีวิตเนี่ย เกิดได้อย่างไรถ้าจะต่อนะ แต่ยังไม่ต่อไปตรงนั้นครับท่าน นะครับชีวิตคืออะไร ชีวิตเกิดได้อย่างไร ชีวิตเกิดมาแล้วนานเท่ากับเท่าใดอีกโอ้โห ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันประมาณนั้นครับ เกิดได้ยังไงเกิดมาแล้วนานเท่ากับเท่าไหร่อย่างเงี้ยเนี่ยมันจะไปรูปแบบนั้น แต่เราไม่ไปตรงนั้นณนาทีนี้โอเคไหมเออเดี๋ยวมันจะไม่จบหนึ่งชั่วโมง นั่นนะมันไปต่อได้เองบอกแล้วไง เพราะฉะนั้น สรรพสิ่งก็มีแค่สองสิ่ง นี่ สรรพสิ่ง ที่พูดถึงนั้นก็มีแค่สองอย่างหนึ่ง มีชีวิต สอง ก็ไม่มีชีวิต ไม่มีชีวิต ก็มีอยู่แค่นี้เอาอะไรกันนักกันหนา นะ อะไรไม่มีชีวิต เนี่ยเดิมมันมีชีวิตเนี่ย แต่ตอนนี้ไม่มีชีวิต เมื่อไม่มีชีวิตมันมีพลังงานไหมล่ะมีพลังงาน สิ่งไม่มีชีวิตมันมีพลังงาน มีชีวิตก็มีพลังงานยืนพูดนี่ไงมีชีวิต <laughs> นี่พลังงาน เห็นหรือยัง อ่า เห็นหรือยัง ก็มีชีวิตแล้วเนี่ยยืนพูดอยู่เนี่ยคือชีวิต มีทั้งพลังงานด้วย อ่า เพราะฉะนั้นไม่มีชีวิตมันก็นิ่งสิครับมันไปไหนไม่ได้อ่ะ ถ้ามีชีวิตล่ะมันก็เคลื่อนที่เคลื่อนไหวได้ชีวิตคืออะไร คือชีวิตคืออะไร ชีวิตคืออะไร คือการเคลื่อนไหวหรือเคลื่อนที่อ้าวเห็นไหม ไม่มีชีวิตมันก็ไม่เคลื่อนไหวไม่เคลื่อนที่จบไหมครับแค่นี้เองมันไม่ต้องยากเลยอ่ะ อ้าวชีวิตท่าน เมื่อเช้านี่เคลื่อนไหวไปกี่ที่เคลื่อนที่ไปกี่ที่ใกล้ไกลเพียงใดลุงก็เหมือนกัน รู้ไหมกำลังยืนนิ่งอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยยืน ไม่ได้เคลื่อนที่จริง แต่เคลื่อนไหวไหมล่ะ เดี๋ยวนี้ หัวใจเต้นตุบๆนั่นคือเคลื่อนไหว เห็นยัง เอาโลกใบนี้หมุนรอบตัวเองเคลื่อนไหวไหมล่ะเคลื่อนไหว แล้วก็เคลื่อนที่ไปรอบดวงอาทิตย์อีกงั้นโลกใบนี้ก็ เป็นชีวิตนะโยมจบไหมเนี่ย อ่าเห็นไหมเห็นหรือยัง คนไหนนอรับได้รับได้ก็ดีไปก็ยิ้มให้กับตัวเองสิครับเออรับได้อะพยักหน้าเออเออเห็นด้วยว่างอกก็แค่นั้นก็จบแล้ว ไม่เห็นด้วยก็ ก็อะไรก็เอาหัวโคกข้อข้างฝาไปเลยครับ <laughs> ทำไมเห็นด้วย ก็เล่าให้ฟังกันอยู่อย่างนี้จะเอาอะไรกันโอเคนะครับ <laughs> ไปต่อสรรพสิ่ง มีชีวิตมีมิตรตั้งแต่เล็กใหญ่ทีนี้เอาเล็ก ตั้งแต่เล็กสุดก็ต้องไปถึงใหญ่สุดทีนี้เอาถ้ามันใหญ่ขนาดนั้นก็ใหญ่ไป เล็กสุดๆอะไรก็ได้เล็กๆสุดๆเนี่ยใช่ไหม เล็กสุดอะไรก็ได้ ไปถึงใหญ่สุด เล็กสุด เล็กนะฮะนี่ตัวเล็กไปหาใหญ่ แล้วก็ไปจนกระทั่งสุดใหญ่ เอา ถ้าสุดใหญ่มันคืออะไรทีเนี้ย เอาโลกใบนี้ได้ไหมครับ เล็กสุด ตั้งแต่นิวเคลียส เท่ากับโลกใบนี้โลกใบนี้เป็นชีวิตอ่ะอ่าเอาเปล่า เห็นไหมฮะ เล็กสุด ไปใหญ่สุด <laughs> แล้วก็ ใหญ่สุดมาเล็กสุดทีนี้เอาใหญ่สุดมาเล็กสุด เล็กสุดไปใหญ่สุด นะ เล็กสุดไปใหญ่สุด ก็ต้นไม้นี่ไงเออ ที่แรกมันก็แค่เมล็ดนิดเดียวเอง ใช่จากเล็กไปใหญ่ต้นไม้ใหญ่เริ่มเทิมแค่นี้มันก็มองแล้วจากเล็กสุดไปใหญ่สุด ใช่ป่ะ เออ ไม่ต้องเอาโลกเข้ามาเทียบหรอกของแค่นี้ ใช่นะ แล้วใหญ่สุด ก็ไปเล็กสุดทีเนี่ย ใหญ่สุดเอาสิ่งนั้นนี่ลุงจะเขียนยังไงวันนี้ ใหญ่สุดไปเล็กสุดอ๋อกลับกัน ใหญ่สุดใหญ่สุด ใหญ่สุด ไปหาเล็กสุดเนี่ยนะ มันก็เล็กเล็กไปเรื่อย เนี่ย นี่คือสรรพสิ่งเนี่ย เห็นหรือยังครับ เนี่ยโครงสร้างสรรพสิ่งมีอยู่แค่นี้ ทีนี้ก็นั่งคิดอยู่เนี่ย อ๋อ ถ้าเล็กสุดไปใหญ่สุด เล็กไปใหญ่ เรียกมันภาษามนุษย์ที่เขาเรียกกันเวลานั่นคือไวรัสยังไง ตัวไวรัสที่วุ่นวายทั้งโลกไปเนี่ยครับ <laughs> นะ ไอไวรัสไวรอยด์ที่เขาว่าทั้งโลกไปนี้แหละ คือไวรัสจากเล็กสุดไปใหญ่สุด เห็นได้ยังครับ มองเห็นตัวไหมครับไวรัส จบเลย <laughs> ใครอยากจะมองเห็นไวรัสต้องเห็นอากาศก่อนครับ อ่า เห็นอากาศก่อน ใครต้องการเห็นอากาศต้องเห็นพยับแดดก่อนครับท่าน เห็นไหม อันนี้เห็นตาเนื้อนะเนี่ยพยับแดดเห็นอากาศจึงจะเห็นไวรัสได้ ถ้าไม่เห็นพยับแดดเลิกคุยกันพี่ไม่มีสิทธิ์เจอไวรัสด้วยตาเปล่าๆนะ ไอ้ส่วนที่เขาไปหากล้องจุลทรรศน์อะไรไปสอดแสวงหาเรื่องของเขา เราไม่เกี่ยวแต่เรารู้อยู่แล้วก็บรรยากาศภายนอกโลกเนี่ยเราก็รู้ว่าเออ มันก็อยู่ในอากาศนั่นแหละเมื่อ มนุษย์อาศัยอากาศอยู่มันก็มีไวรัสอยู่ทุกที่อ่ะทีนี้นะครับที่เขาจะว่ากัน ใช่ไหมเล็กกว่าไวรัสยังมีไวรอยด์อีกนะเอา ยังมีไวรอยด์อีก เล็กกว่าไวรอยด์ยังมีแอนตี้ไวรอยด์อีกเอาเปล่า เออมันไม่จบหรอกยังไงก็ไม่จบ นะฮะในเชิงวิทยาศาสตร์หาไงก็ไม่จบมันมีต่อไปเรื่อยๆนะครับนะเพราะฉะนั้นก็เลยต้องก็ยกย่องไปวิทยาศาสตร์ให้เราได้รู้ได้เราให้ได้มีโอกาสมาพูดคุยกัน ผ่านกระดานดำกระดานแดงกระดานขาวที่ลุงกำลังนำเสนออยู่ในเวลานี้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ พอได้ไหม พอเวลามันออกเป็นโครงสร้างอย่างนี้เนี่ย มันก็ไม่เห็นจะต้องมีอะไรมากมาย อย่าลืมนะ ตัวเริ่มต้น ก็คือพลังงานบริสุทธิ์ก็คือ พี อี ที่พูดตั้งแต่ตอนต้นแหละ พี อี พลังงานบริสุทธิ์ ตัว พี ก็คือตัวพระเอกของเรื่องมันอยู่ตัว พี อี พลังงานบริสุทธิ์คืออะไรนะครับเนี่ย ถ้าจะผ่ากลางทั้งหมดพลังงานบริสุทธิ์นะฮะ มันก็แทนค่ามาเป็นตรงนี้ซะ ก็คือ เป็นสรรพสิ่งมา เขียนให้มันตรงนี้ซะเนี่ยมันก็มาอย่างเงี้ย ให้มัน ให้มันอะไรล่ะ จะพูดว่าไงดี เนี่ย พลังงานบริสุทธิ์มันก็ มันก็มาจากตรงนี้ ก็คือกระดานดำแผ่นนี้พลังงานบริสุทธิ์กระดานตรงนี้ครับ ก็แจ้งสาร ก็อยู่ตรงกลาง มันก็ซึมซับไปกับทุกสรรพสิ่งที่นี่ครับ พลังบริสุทธิ์ไปครับ ไปทั้งหมด ในโลกนี้ในจักรวาลนี้ไปทั้งหมดครับท่าน จักรวาลก็ไปทั้งอวกาศ วันก่อนได้รู้พูดคำว่าอวกาศใช่ไหมล่ะ มันมีทั้งหมดเท่าไหร่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมอ่า ที่เขาเรียกกันว่า พลังงานมืด เขาเห็นเป็นมืดแต่ลุงหงอกเห็นเป็นใสทีนี้มา พลังงานมืด พลังงานมืด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สสารมืด สสารมืด มี ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่าอย่างเงี้ย อ่า ก็คือดาวฤกษ์เนี่ย ดวงอาทิตย์น่าจะตายไปดวง อาทิตย์ นะ อ้าว อ๋อก็เขียนผิดเขียนถูกลุงก็